APEC จบไปแล้วก็จริงนะคะ แต่ว่านายกรัฐมนตรียังมีภารกิจที่จะต้องให้การต้อนรับ แล้วก็หารือทวิภาคีกับประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ที่ทำเนียบรัฐบาลในฐานะแขกของรัฐบาลด้วยนะคะ ไปติดตามกับคุณอัชราโพสีรายงานสดมาจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ คุณอัชราคะเชิญค่ะ
ค่ะซึ่งตามกำหนดการเดิมนะคะประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจะถึงทำเนียบรัฐบาลในเวลา 12:30 น.นะคะโดยการหารือร่วมกันในวันนี้จะเน้นไปที่ความร่วมมือกันในทุกมิติค่ะ ทำเนียบรัฐบาลนะคะจัดสถานที่เตรียมต้อนรับนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนที่จะเดิมทีนะคะจะมาถึงในเวลา 12:30 น.ค่ะโดยจะมีพิธีต้อนรับที่สนามหญ้าหน้าตึกไทยคู่ฟ้านะคะจากนั้นก็จะหารือทวิภาคีแล้วก็หารือข้อราชการแบบเต็มคณะที่ตึกภักดีบดินทร์ค่ะก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารกลางวันเพื่อเป็นเกียรติแก่นายสีจิ้นผิงที่ตึกสันติไมตรีด้วยนะคะโดยการหารือข้อราชการที่สำคัญนะคะก็เช่นการขับเคลื่อนความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนในโอกาสครบรอบ 10 ปีความสัมพันธ์หุ้นส่วนความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์อย่างรอบด้านในปี 2565 นี้นะคะแล้วก็การเตรียมสู่การครบรอบ 50 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่าง2ประเทศในปี 2568 ด้วยค่ะรวมไปถึงการย้ำถึงท่าทีการเมืองในการเคารพอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของกันและกันการส่งเสริมการค้าการลงทุนและความเชื่อมโยงรวมไปถึงการขับเคลื่อนแนวคิดการสร้างสรรค์ระเบียงการพัฒนาความเชื่อมโยงไทยลาวจีนรวมทั้งส่งเสริมความร่วมมือระหว่างเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกของไทยกับกรอบความร่วมมือของเขตอ่าวกวางตุ้งฮ่องกงมาเก๊าค่ะรวมไปถึงเขตเศรษฐกิจสามเหลี่ยมปากแม่น้ำแยงซีของจีนด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะยังส่งเสริมความร่วมมือในด้านสาธารณสุขการลดความยากจนและการพัฒนาชนบทค่ะรวมไปถึงการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติโดยเฉพาะยาเสพติดการพนันออนไลน์และขบวนการหลอกลวงทางโทรศัพท์ด้วยค่ะ ค่ะและตามกำหนดการนะคะหลังจากที่นายกรัฐมนตรีให้การต้อนรับประธานาธิบดีจีนแล้วนะคะในช่วงเวลา 17:15 น.นะคะก็จะให้การต้อนรับแล้วก็หารือทวิภาคีกับรองประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาด้วยค่ะ